หมู่บ้านแห่งนี้ถูกเล่าขานว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่มีคนทำลายหอผีเพื่อสร้างบ้านให้ลูกหลาน ทำให้เกิดการตายที่ผิดแปลกและสุดสะพรึง ชาวบ้านต่างร่ำลือว่านี่คือแรงสาปแช่งจากการกระทำอันไม่สมควร และมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความสยองที่พวกเขาจะต้องพิสูจน์กับสิ่งที่เรียกว่าศรัทธา ให้ทุกคนได้เห็นกับตา จอย รับบทโดยมอสหลงพานุวัฒน์
ผมเป็นคนเล่นผีตาโขนตั้งแต่เด็กเลย ไปร่วมเดินขบวนตลอด รู้ตลอดว่าประวัติมันเป็นยังไง พอจบม สาม ผมก็ย้ายเข้ามากรุงเทพละ ผมเคยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของด่านซ้าย ชื่อว่าพระธาตุศรีสองรัก ผมก็ไปไหว้ขอพรว่าเออผมเรียนสายเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะ ได้เป็นศิลปินหรือได้เป็นดาราแสดงในวงการบันเทิงเนี่ยครับ แล้วผมจะกลับมาทำให้บ้านเราแบบดีขึ้นแน่นอนเลยครับ
นัทรับบทโดยเดียนาฟรีโป
มุมมองต่อบทของนัทนะคะเดียก็รู้สึกว่าจริงๆเขามีความไม่ได้เชื่อในเรื่องที่เหนือธรรมชาติเลยไม่ได้เชื่อเรื่องผีไม่ได้เชื่อเรื่องตำนานแต่เขาจะเชื่อในเหตุผลมากกว่าไม่เคยเล่นอะไรที่เกี่ยวกับผีมาก่อนเลยในชีวิตอะค่ะมันหลายอารมณ์มากมันลุ้นมันระทึกมีความแบบ jump scare แบบว่าชวนคนดูขนลุกอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
พลรับบทโดยแฟรงค์ธนัสรัน
บทเรื่องนี้มันมีความลึกลับ แล้วก็ซ่อนปัญหาไว้ให้กับคนดูค่อนข้างเยอะเลยครับ เป็นประเพณีแล้วก็เป็นศาลผีคือทุกอย่างมันให้ให้คนดูได้ได้คิดนะครับ
ฟิล์มรับบทโดยต้องเตทิติศรีนวล
มิกก็บอกว่าพี่พี่พี่เล่นเป็นตัวแบบ entertain เป็นตัวฮาของกลุ่มนะผมว่าถ้าพี่พูดไทยนี่พี่แบบเครียดเลยนะพี่ไม่ตลกเลยนะก็เลยแบบเดินเข้าไปถ้าเป็น ให้ตีความให้เป็นนักข่าวท้องถิ่นแล้วมันพูดอีสานได้ไหมอย่างเงี้ยครับก็ไปขอมิกมิกก็เฮ้ยได้แล้วแต่พี่เลยก็พอได้พูดอีสานแล้วก็รู้สึกโล่งหน่อยแต่แต่ก็ท้าทายอีกเพราะว่าตัวละครเป็นคนอีสานอยู่แต่แต่นับถือคริสต์ครับ
พร้อมผู้ร่วมพิธีกรรมอีกมากมายเดี่ยวชูพงษ์ สืบบุญส่งนาคผู้ เจแปนพลอยประพัฒน์ และราชินีเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพร ก่อนที่ศรัทธาจะสูญสิ้น จงพิสูจน์ความเชื่อที่สืบทอดและเป็นบททดสอบให้เห็นกับตา ตาโขน ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์